สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างโจทย์นะครับการชนและโมเมนตัมนะครับ มาถึงอ่านโจทย์ก่อนเลยนะครับ A และ B เป็นนักบาสเกตบอลใช่ไหมมวล 60 และ 40 กิโลกรัมนะครับวิ่งสวนทางกันบนพื้นที่ลื่นมากนะครับ แสดงว่าไร้แรงเสียดทานของพื้นลื่นมาก ด้วยความเร็ว 10 และ 5 เมตรต่อวินาทีตามลำดับ พุ่งเข้าชนกัน หลังชน A มีความเร็ว 2 เมตรต่อวินาทีหลังชน A มีความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที ในทิศทางเดิม จงหาความเร็วหลังชนของ B ในหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ ความเร็วสัญลักษณ์ก็คือตัว V เนาะเขาถามหาความเร็วหลังชนของ B นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ มาไล่ดูเป็นตัวตัวไปนะครับ ที่ขีดไว้สีฟ้าๆนะครับ ตัวแรกมวล 60 กิโลกรัม อันนี้ 60 และ 40 นะครับ ก้อนแรกเห็นไหมเขาบอก A และ B ตามลำดับใช่ไหมเพราะฉะนั้นมวลของ A คือ 60 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มวลของ B คือ 40 กิโลกรัมเราก็ได้มาสองตัวแปรแล้ว วิ่งสวนทางกันบนพื้นที่ลื่นมากด้วยความเร็ว 10 และ 5 เมตรต่อวินาทีเนี่ยเห็นไหมครับ วิ่งสวนทางกันแสดงว่า ความเร็วตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันสวนทางกันเนาะความเร็วต้นนะครับ เห็นไหมว่ามันเป็นความเร็วที่พูดถึงครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นความเร็วต้นความเร็วต้นคือ u นะครับ u UA ก็ตามลำดับเลย UA และ UB 10 และ 5 เมตรต่อวินาที ทั้งสองตัวนะ ซึ่ง 10 เนี่ยนะครับ มันมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นบวก 5 มันตามหลังก็ให้มันเป็นลบให้ 5เป็นลบนี่ครับเพราะว่ามันสวนทางกันนะครับ พุ่งเข้าชนกันเขาบอก หลังชน A มีความเร็วหลังชนนี่ไงหลังชน ความเร็วนะครับที่พูดถึงช่วงหลังใช่ไหมมันก็จะเป็นความเร็วปลายใช่ไหมครับ ก็จะได้ V A มีความเร็วเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีในทิศทางเดิมA เห็นไหม A ทิศทางเดิมแสดงว่า A ก็ยังเป็นบวกอยู่ใช่ไหมครับจงหาความเร็วหลังชนของ B ในหน่วยเมตรต่อวินาทีนี่ถามหา V B เท่ากับเท่าไหร่นะนี่อย่างนี้นะครับ เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับว่าโจทย์กำหนดอะไรมาแล้วบ้างนะครับเราก็มาเข้าสูตรนะครับกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับที่ครูเคยสอนไปนะครับซิกมา m V เอ้ยซิกมา MU โทษโทษนะครับซิกมา MU เท่ากับซิกมา M V นะครับซิกมาคือผลรวมเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผลรวมของ MU ทั้งหมดนะครับ จะเท่ากับผลรวมของ MV แล้วก็เอา MU มาบวกกันทั้งหมดนะครับ M มี MA นะฮะเอา MA M มวลของก้อน A คูณกับความเร็วต้นของก้อน A บวกกับมวลของก้อน B คูณกับ <coughs> ความเร็วต้นของก้อน B เท่ากับนะครับมวลมันก็เท่าเดิมเนาะก็มวล A คูณกับความเร็วปลายของก้อน A บวกมวลของก้อน B คูณกับความเร็วปลายของก้อน B เนี่ยเราก็ได้สูตรมาแล้วนะครับแล้วก็แทนค่านะครับแทนค่าลงไป MA เป็นเท่าไหร่ MA ก็นี่ 60นะครับที่เราหามาไว้ตั้งแต่แรกโจทย์กำหนดให้เนาะ60 ก็แทน 60 UA เนี่ย UA เราก็เขียนไว้แล้วคือ 10 บวกกับ <coughs> MB คือ 40แล้วก็ 40 ลงไป U B คือลบ5เราก็ลบ5ลงไปปึ๊บเท่ากับ MA คือ 60 UA คือ2 2บวกกับ MB คือ 40 ก็ 40 ลงไป VB ต้องการหาก็ติดไปเห็นไหมจะสังเกตว่าเมื่อเราแทนค่าปุ๊บแล้วเนี่ยตัวแปรจะเหลือตัวแปรเดียวนะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถหาค่าตัวแปรของ VB ได้แล้วนะครับแก้สมการได้แล้ว 60 คูณ 10 ได้ 600 600 บวกกับ 40 คูณลบ5นะครับ 4 5 20 ก็จะเป็นลบ200นะลบ200 เท่ากับ4 5 20 ถูกแล้วลบ200 60 คูณ 2 เป็น 120 บวกกับ 40 คูณ V B ทีนี้พจน์นี้ตรงบวกกับลบนะครับบวกคูณมันเขียนติดกันเนาะมันเขียนติดกันแสดงว่ามันคูณกันอยู่นะครับบวกคูณลบนะครับมันเป็นลบเนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้600ลบ200เท่ากับ120บวก40 v b นะครับ600ลบ200ก็เหลือ400 400 120นะครับพจน์120ตรงนี้นะครับมันบวกอยู่นะครับเห็นไหมข้างหน้ามันเนี่ยมันไม่มีเครื่องหมายลบนะข้างหน้ามันตรงนี้นะครับมันแสดงว่ามันบวกอยู่นะครับบวกอยู่ก็ย้ายไปลบนะครับย้ายมาลบ ชึบ ลบ 120 เท่ากับ 40 V B 400 ลบ 120 เหลือ 280 เท่ากับ 40 V B 40 ตัวนี้นะครับ มันคูณอยู่เห็นไหมเนี่ย มันคูณอยู่เราก็ย้ายมาหารนะครับ เพราะฉะนั้น V B จะเท่ากับ 200 280 หารด้วย 40 0 ตัด 0 นะครับ 4 เท่าไหร่ได้ 28 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 เพราะฉะนั้น V B จะเท่ากับ 7 ใช่ไหม เพราะว่า 4 หาร 4 คูณ 7 ได้ 28 เนาะนะครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเนี่ย เราก็เสร็จแล้ว ได้คำตอบแล้วนะครับว่า VB เท่ากับ 7 เมตรต่อวินาที ตอบข้อ 3 เนี่ยนะครับ ง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนักเรียนนะครับ จะต้องทำเองในข้อที่ ชึบ ข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 ก็อ่านโจทย์นะครับ อ่านโจทย์เหมือนเดิมว่าเนี่ยมวล A มวลคือสัญลักษณ์คือตัวอะไร ตัว M ใช่ไหม MA นะครับ เท่ากับ 1,000 เนี่ยกิโลกรัมเนี่ยเราก็ไล่ไปเนี่ยมวล B วิ่งเข้าหากัน ชนทั้งสองติดกันไป มีความเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีครับ จงหาว่าก่อนชน รถ B มีความเร็วเท่าไหร่ติดกันไปเห็นไหมครับไอ้ติดกันไปเนี่ยแสดงว่า 2 ชิ้นนั้นเนี่ยความเร็วมันเท่ากันไหม ความเร็วมันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น VA กับเท่ากับ VB นะครับ เท่ากับ 4 นะครับ มวล A จอดอยู่นิ่ง จอดอยู่นิ่งแสดงว่า U เท่าไหร่ UA ใช่ไหม UA มันไม่ได้วิ่งนี่ จอดนิ่งๆ UA ก็เท่ากับ 0 ไง 0 เมตรต่อวินาที อย่างนี้เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็ได้แล้วนี่ใช่ไหมครับ มี VA แล้ว VB แล้ว ซึ่งทั้ง VA และ VB เนี่ยมันความเร็วเท่ากันก็คือ 4 เวลาแทนค่าก็แทนค่า VA กับ VB เป็น 4 ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ เวลาใช้ในกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ ส่วน UA เนี่ย UA ก็เป็น 0 โจทย์ต้องการหา UB นะครับนี่เห็นไหมก่อนชนรถมีความเร็วเท่าไหร่ โจทย์อยากได้ว่า UB มีความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะหากันได้แล้วเนาะ